เพื่อนผมเนี่ยกำลังส่ง contact นักสืบมา ไม่เกินครึ่งชั่วโมง รู้เรื่องว่าใครเป็นคนจีบคุณดาวอยู่ นักสืบคนนี้เก่งมากนะ อย่างคดีไอ้วอเตอร์เกต
วอเตอร์เกตคดีดังๆที่อเมริกาเหรอครับ
โรงแรมวอเตอร์เกตปากน้ำโพไง โอ้อะไร นี่มันเป็นคดีฆาตกรรมนะ จะบอกให้นะ นักสืบคนนี้ไปถึงจุดเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยก็รู้เลยว่าใครเป็นคนร้าย
โอ้ my god
เนี่ยผมแค่มาสืบว่าใครเป็นคน จีบคุณดาวหรือเป็นแฟนคุณดาวโคตรง่าย
เฮ้ยคุณสายฟ้าครับคือ
อะไร
ผมว่าไม่ต้องสืบแล้วล่ะครับนี่ดู Facebook ดาวดิครับเขาตั้ง status ครับนี่เลย
คุณดาวเปิดตัวแฟนเหรอ
ไม่ใช่ครับนี่คุณสายฟ้าอ่านดูโสดแบบสวยๆ ขอแค่ถูกหวยทุกงวดก็พอ
นี่
เป็นการ confirm เลยครับว่าดาวเขาโสดอยู่จริงๆ ผมว่ายกเลิกนักสืบไปเลยครับ ยกเลิก
ทุกคนออกไปได้แล้วไปพักก่อนไปพักก่อน
โสดแบบนี้ก็ดีเลยครับ ผมจะได้จีบคุณดาวแบบไม่ต้องกัก <laughs> ผมเนี่ยจะทำให้คุณดาวเนี่ยโชคดียิ่งกว่าถูกหวย ถ้าคนสวยมาคบกับพี่
คุณสายฟ้าครับอันนี้ผมขออนุญาตแชร์นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย คุณสายฟ้าเขาเพิ่งรู้จักดาวเอง แต่จริงๆแล้วเนี่ย ดาวตัวจริงเขาร้ายกว่าที่คุณคิดเยอะนะครับ
โอ้ย
อู้ตายแล้ว ขอโทษทีค่ะพี่ทำน้ำหกอ่ะ พี่พอลล่า ทำน้ำหกงี้ได้ยังไงถ้าเกิดพี่มีมาเนี่ยเขาเหยียบแล้วไฟดูดเขาทำยังไงเขาไม่ใส่รองเท้าพี่จำไม่ได้เหรอพี่พอลล่า
อ๋อโทษทีค่ะลืมไปค่ะ
ไปหาผ้ามาเช็ดเดี๋ยวนี้เลย
อ๋อแต่พี่ไม่มีผ้าค่ะน้องดาว
ไม่มีผ้าเหรอไม่มีผ้าก็ถอดเสื้อมาเช็ดหรือไม่ก็หรือว่าจะให้ดาวเนี่ยเอาหัวพี่ลงไปยุบเพื่อเช็ดเขา
ดาว
โอ้ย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 
เดี๋ยวไปหาผ้าค่ะไปหาผ้า
ไปเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ย
โอ้ย
ดาวใจเย็นดาว
หงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดมากเลยเว้ย
เออ น้าจะมาขอเก็บค่าข้าวครับ
น้าจะมาเก็บค่าข้าวดาวเหรอ
โอ้ย
กล้าเหรอ
น้าแค่มาเก็บค่าข้าวเองนะทำไมน้องดาวต้องดุขนาดนี้ด้วยล่ะครับ
น้ารู้ไหมว่าน้าเนี่ยเอาข้าวมาให้ดาวไม่ครบขาดไปหนึ่งกล่องนะ
ก็แค่กล่องเดียวครับ
แค่หนึ่งกล่องเหรอ น้าพูดออกมาได้ยังไงว่าแค่หนึ่งกล่องมันตั้งหนึ่งกล่อง น้ารู้ไหมว่าถ้าเกิดว่าทีมงานของดาวเนี่ยไม่ได้กินข้าวไปคนหนึ่งงานมันเดินไม่ได้งานมันพังงานมันเสีย
น้าขอโทษกันแล้วกันครับ
น้าแค่ขอโทษดาวเหรอ
เฮ้ย
แล้วไหนยังกล้ามองหน้าดาวอีกเหรอ
โอ้ย
หยุดมองเดี๋ยวนี้นะหยุดมอง
อุ้ย อุ้ย
ก็ไม่ได้อยากมองอะแต่ว่าน้องดาวดึงคอเสื้อน้าอยู่
นี่แน่
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ดาวใจเย็นดาว
อุ้ย
เฮ้ย
น้องซันครับ
นะ
น้าไม่รับทำข้าวให้กล่องนี้แล้วนะครับ
ครับ
คือมาทีไรน้องดาวดูแบบนี้ตลอดเลยครับ
โอ้ยนะใจเย็นนะขอโทษแทนดาวด้วยนะครับ
นี่คุณดาวเป็นแบบนี้ตลอดเลยเหรอ อุ้ย
เนี่ยเลยครับคุณสายฟ้านี่คุณสายฟ้าเพิ่งมาเจอวันเดียวเองนะครับยังหนักขนาดนี้เลย ผมแชร์คุณสายฟ้าตรงๆเลยนะครับคือช่องเราเนี่ยมีนางเอกนักแสดงพิธีกรทีมงานที่หน้าตาน่ารักน่ารักเยอะแยะไปหมดเลยครับแล้วก็นิสัยดีกว่าดาวเยอะด้วยครับเนี่ยคุณสายฟ้าอย่าไปชิปดาวที่นิสัยขี้โมโหใจร้ายแบบนี้เลยครับ ผมเป็นห่วงสายฟ้านะครับ
อุ้ย
เฮ้ย
คุณสัน
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะ ที่ทำให้ผมเนี่ย ได้รู้ตัวตนของคุณดาวอะ
ไม่เป็นไรครับ
ดาวบายเชน ผมจะเปลี่ยนดาวครับ รู้เลยครับว่านิสัยดาวเนี่ยเหมือนม้าพยศ ผมจะปราบม้าเองครับม้ามันดื้อนักใช่ไหมครับม้าพยศแต่คุณสันต้องช่วยผมจีบคุณดาวนะครับ <laughs> ม้าพยศเดี๋ยวผมจะจีบคุณดาวเลยครับ <laughs> ผมชอบคนนิสัยไม่ดีแบบนี้ผมจะจีบ
ค่ะค่ะค่ะ
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกัน